สวัสดีค่ะพี่น้องสุภสุคนมาเจอกันอีกแล้วจ้ามื้อนี้จะพาพี่น้องมาอัน ได้แนวดักปลามาใหม่เด้อพี่น้องสามีเพิ่นสั่งแนวดักปลามาให้ใหม่ เดี๋ยวสิพาพี่ๆน้องๆมาเบิ่งเด้อค่ะว่าแนวดักปลา มันเป็นลักษณะแบบใดเด้อพี่น้อง Poona จะลองเอามาดักปลาเบิ่งพี่น้อง อันนี้เพิ่นสั่งซื้อทั้งอัน Amazon มาให้พี่น้อง Poona สิลองเอามา ล่อปลาเบิ่งหาได้ปลาซิวพี่น้องหาได้ปลาซิวกับกุ้งเด้อจ้า มาเบิ่งเด้อจ้าพี่น้องนี่มันจะเป็นจังซี่จ้า เขาสิมีถุงมาให้เด้อจ้าใส่ถุงมาให้อย่างดี นี่ถุงค่ะมันจะเป็นจังซี่เด้อจ้านี่ เขาพับมาให้อย่างดี นี่เด้อพี่น้องนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งเด้อจ้า ลักษณะมันจะเป็นจังซี่ นี่ค่ะมันจะเป็นจังซี่เด้อค่ะพี่น้องจ้าแล้วก็ อัน เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเดี๋ยว Poona จะเอาอัน เศษอาหารอันนี้มันจะเป็นซิปจ้ะมันเป็นลักษณะมันจะเป็นซิปรูด นี่ค่ะมันจะเป็นซิปรูดแบบนี้ด้วยจ้ะ หลังจากนั้นก็จะมารูดตรงนี้ อันนี้สั่งซื้อไปในราคา77เหรียญ99เด้อพี่น้อง17เหรียญ99ค่ะราคานี่ มันคือรูดบ่ได้เนาะบัดนี้ เดี๋ยวเด้อพี่น้องเดี๋ยว Poona จะมารูดให้เบิ่งเด้อจ้ะ ลักษณะมันจะเป็นจังซี่เด้อจ้ะ เนี่ยหลังจากนั้นก็สิ หาอาหารมายัดใส่นี่ค่ะลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะคะเบิ่งไว้นะพี่น้อง เป็นกระสังแบบนี้เด้อจ้ะ โอเคค่ะเพื่อนๆโอเคนะคะได้แล้วนะคะได้เชือกแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นเชือกที่ จะมาผูกกับ เนี่ยจะมาผูกกับตัวนี้นะ โอเคนี่ค่ะผูกเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วหลังจากนั้น ก็จะเอาไก่เนี่ยเนื้อไก่อันนี้คือเนื้อไก่นะคะเนื้อไก่ เดี๋ยวจะเอาเนื้อไก่ มาใส่ นี่ค่ะเดี๋ยวจะเอาเนื้อไก่ ย้อนเข้าไปทั้งสี่พี่น้อง เนื้อไก่นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเนื้อไก่และหลังจากนั้น Poona จะหย่อนลงไปตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวจะหย่อนลงไปนะคะ หย่อนลงไปตรงนี้ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยว มื้ออื่นนะคะพี่น้องเด้อมื้ออื่น Poona จะพามายามกระสังค่ะมื้ออื่นว่า จะมีปลามาติดกระสัง Poona บ่เดี๋ยวมื้ออื่นมาลุ้นนำกันด้วยจ้ะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวมื้ออื่นรอลุ้นนะคะ